ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกก่อนมื้อนี้ มาเบิ่ง ปูเบิ่งปลานะก็เจ้าก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปลาเขาเจ้ายามรอบ ตอนเช้า มาเบิ่งนะก็เจ้าดู น้ำขึ้นแบบนี้มันสิ เป็นตาคืออยู่บ่หรือจังใดปูปลา น้ำขึ้นหลายเติบแทบบาดนี้ ช่วงนี้ขึ้นคู่มือช่วงนี้น้ำ โอ้หมานก็หมู่ติ
ว้าย บ้านได้ลูก
โอ้ ตอนแรกนี่สะ
ฮะ
ตอนแรกนี่ได้เหรอ
นั่นแหละตอนแรกนั่นแหละ
อ๋อ โอ้
ได้ลูก โอ้ แม่ได้ตัวซะแหละ
บ่มีอันนั้นว่าซะ มีแต่ปลาขาวปลาคิว
เลือกปลาห้องแห้บ่เว้ย
ขึ้นเต็กนี่น้ำนี่เนาะ
ว้ายมันสิท่วมนาเนี่ย
ย่านอยู่หรอกย่านท่อเก่าอยู่
โอ้ยไปชูนาให้นี่แม่ยังวะ
ว่ายังอีก เป็นเม็ดผู้แลเนาะ จากที่ซ้ำเก่าเห็นบ่
ว้ายมันสิไหลเข้าเลยนาเนาะโอ้ยก็บ่เว้าเลยเนาะเม็ด2 เม็ด
บ่ไป
เม็ด50 2 เม็ด
เออประมาณเม็ดนี่ล่ะ ขึ้นประมาณเม็ดนี่แหละโอ้ปลานางป้าโถ ใช่มาเบิ่งดูเบิ่งปลานางดู
เบิ่งเด้ ปลานางตัว
โอ้ <laughs> โอ้ น่ะ ปะโถบักนี่ โอ้มีแต่ตัวใหญ่เนาะอยู่เนาะ
เฮ็ดงานสบายแล้ว
โอ้โถเบิ่งพุ่นน่ะ
ยังมื้อเช้าเราเยอะๆๆมาถ่ายรูปเอารถ
เออปลานาง ได้กัน ได้อยู่อันนี้ ปลานาง เออ มีแต่ปลานางเป็นส่วนหลาย โอ้ไอ
ปลาขาวนี่สองตัว
ปลาขาวกับบัวลายดอกสองตัว สามตัว ไป
มีห้ามันหยัง
ปลาหลาดบ่มีเนาะอยู่เนาะ อยากได้ปลาหลาดหน้าเด่นนี่ไปต้ม อะไรปลานาง
คันได้หรือบ่ได้นะค่อย
นี่ตัวงาม
ต้มคือเก่า
ปลาหลาดฮะ
มันใหญ่ส่ำใด
เออ
เอาในแม่ไปก้อยฮะ
เอาไปก้อยปลาขาว ไป ปลารอบบ่ได้ติสะ ปลานางบ่มี โอ้ แสดงว่าได้แต่ปลามองซะมื้อนี้เนาะ <laughs> จากเส้นกับสองเส้นครึ่ง โอ้ มีมัดคู่ป่าแล้ว โอ้โธ่ คุณน่ะโอ้ปลาขาวน้อย ตายแล้วฮะ
บ่ตาย
คือบอกเอาไปขังเสียซาลงมาพะ
นี่มันจะไปขังอะไรไปปล่อย
เอาไปเลี้ยงซาน่ะ
ไปปล่อยสามโซตัวนี้ตัวสามนี่แหละ
เอาไปปล่อยไว้
ปล่อยน้ำท่วมไป
ให้น้ำท่วมมันก็ไปเลย เอ้ยป่ามองน้อยอันนี้ โอ้ ปลาขาว
แค่นี้มา แผ่ ตากแดด
ตากแดดเนาะ ตากแดดไว้ทอด คัก
มันเลยปลากระแต ไปนอนที่นอน
ปลาขาวปลากระแตบ ปลาซิวบ่ได้เนาะ ปลาซิวใหญ่อะนะ
ได้ยังบ่ได้
ก้อยคักเด้ ปลาซิวตัวใหญ่ๆ โอ้ยปลาขาว เอาลงน้ำนะนี่ตายเด้อ โยนไปไว้พุ่น ปลามองอันนี้ ปลารอบมันบ่หมานเป็นในใดแท้
ปลาท่องได้ตัวเดียว
อยู่ในถ้ำมันบ่ค่อยถึงเนาะ
มัน ใส่บนนอกของนอกนะครับ มันแม่ป่าไปแล้วมันจะได้ไง
บ่
เขาใส่แม่ป่า
โอ้
เนี่ยใครใส่แม่ป่า
กันไก่กันไก่ป่าอะไรแล้วแหละติ
ไก่ป่าจนห่างจะเยอะห่างนะ
อ๋อ เอา ไปตากแดดไว้กิน
นี่จะมีให้มาคั่วประเทศ
ถ้าเบิกป่าตะบุดนี่เดี๋ยวนี้ อ๋อเจ้ามันนี่ แม่นบ่เนาะกำลังมา เบิ่งดู เพิ่นนี่อยากมานอยู่เพิ่นนี่ ลองเบิ่งดูเป็นได ฝนก็ตกเมื่อคืนนี้โอ้โหจ้ะ น้ำก็ขึ้น มาเบิ่งดู
จริงว่าตามนี้นะพอดีปลาเข้ารอบ
บ่มีปูมีปลาเลยว่าลงไปบ่
แล้วไปยกแพ้ทางนั้นกูก็เมื่อยไม่เอากระดาษกูก็
ลงไปทางใต้บ่มีจัก
ปานะกูไปอ้าหลังกันนะกอไผ่แล้ว
แสดงว่าอยู่ใต้บ่มีป่าเนาะ
ฮะ
อยู่ใต้บ่มีป่าเนาะ
ดอนปึ้งนี่ดอก
ทางเทิงได้อยู่บ่
ตายุก็เจ้าได้อยู่ได้ตายุ ได้หลายเติบอยู่ได้ปะนาง ก็ได้แต่ผู้เดียวนั่นแหละวะ <laughs> ได้ก็ได้
ค่อยไปยามลัดแรงแล้วเมื่อวาน
ผู้เพิ่นมาน
บ่ได้ทอยามมื้อแลงซัก
แม่นเนาะ
ยามมื้อแลงได้6-7ตัวอยู่
โอ้ย อันนี้ก็สิบ่ได้บ่จัก4-5ตัวบ่
ได้ 4-5ตัว
อันนี้ ก็ยังใครอยู่ใครกลัวผู้บ่ได้อยู่
โอ้โหกันรุ่นบ่มีจักตัวแล้วกัน
โอ้
บ่มีอีหลีเด้
ฮะ
พยามันใกล้คู่แล้วยกขึ้นบ่มีปลาคิวปลาตาแดงกับบ่ปลา
แม่นหั่นแหละ
ปลาบ่แว่ทางนั้น
ลงไปหาบ่มีเลยเนาะ
มัดมือเขาก็สามหลังกันทั้งใต้แล้วกูยกหลังเดียวใหญ่ๆกูยกแม่มันเลย กูเอาแต่หลังนอกนี่หลังด้วย
ปลาบ่แว่ทางนั้น ปลาบ่เข้ารอบเอ้ยมาเบิ่งดูโอ้โถเห็นหางแล้ว
เย้เท่านั้นเลยตัวนั้นเลย
โอ้ตัวใหญ่เนาะ โอ้
เข้าบ่มีหรอ
ดู
แต่ก็พายังพุดหมดแล้วอยู่เดี๋ยวนี้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อันนี้
เส้นกับปลาได้ขาด
นี่นี่ พุ่นน่ะตัวปลา
ตัวเดียว
<laughs> ปลานาง โอ้หลายตัวอยู่ได้เห็นดิ โอ้
มึงว่า
ใครอยู่
ใส่มะเขือตัวนึงก็ได้ตัวนึง
<laughs> โอ้ปลาอัน จุกน้อย เอาได้การอยู่แบบนี้ ใครก็หมูอยู่ดอก มานก็หมูอยู่ น่าน <laughs> มานก็หมู ไปบานนี้เมื่อบานนี้